ครับสวัสดีครับสวัสดีครับข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิว นะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผม นะฮะ ก็วันนี้ นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับผมจะหยิบยก นะครับ แอดมี่ บ้านผือนะครับได้ รายงานข่าวมานะครับว่า มีคนป่วยเป็นมะเร็งติดเตียงนะครับผมอยู่บ้านโนนหวาย นะตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับหมาดๆเลยนะครับผมออกมาแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับผม แอดมี่บ้านผือนะครับผมนะฮะ แอดมี่บ้านผือนะครับผมสายบุญนั่นเองนะครับเดินสายช่วยเหลือผู้ขาดแคลนนั่นเองก็หนึ่งในนั้นก็อีกงานนี้นะครับผมที่ตำบลณบ้านโนนหวายนะครับตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง เป็นนะครับผู้ป่วยติดเตียงเป็นโรคมะเร็งนะครับผมคุณตา สวนอายุ86ปีนะครับผม ป่วยติดเตียง มานานแล้วกว่า3ปีนะครับผม นะฮะ ก็ ก่อนจะมา ดู เก็บตก นะฮะ มาเล่าข่าวนะครับผม นะฮะ ก็มา ฟังผู้สนับสนุนรายการหน่อยนะครับ กับร้านห้องเสื้อวราพรนะครับผมห้องเสื้อ วราพร นะครับผมนะก็ห้องภาพดีเจจ๊ะเอ๋บ้านผือนะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ นะฮะร้านเปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะฮะเบอร์โทรศัพท์ตามที่ เห็นที่โชว์เห็นนี่แหละครับผมนะฮะตามโทรศัพท์วันนี้นะครับ นะฮะ บริการครบวงจรเลยนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนี้ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีชุดแบบฟอร์มชุดทำงานและชุดไทยนะครับผมครบเครื่องว่าอย่างนั้นนะครับพร้อมอุปกรณ์ ตัดเย็บนะฮะ ร้านก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิแล้วก็ห้องภาพดีเจเจเอ รับถ่ายทำวิดีโอถ่ายภาพนิ่งนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปด่วนนะครับเคลือบบัตรนะครับเข้าเล่มสันเกลียวสันกาวถ่ายเอกสารสีขาวดำ และทำกรอบรูปนะครับทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับราคาเป็นกันเองนะครับผมยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับ ขอฝากไปด้วยนะฮะ ไทยบ้านผือออนไลน์นะครับอ่านความจริงอ่านบ้านผือออนไลน์นะฮะ ถ้ามีข่าวสารข้อมูลหรือว่ายังไงก็ส่งมาได้เลยนะครับผมนะตามเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับ นี่นะครับผมนะติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ เป็นเบอร์ 0612301227 แล้วก็ ID Line ก็พร้อม ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0612301227มีเรื่องราวมีข่าวสารข้อมูลที่สำคัญเร่งด่วนก็แอดไลน์มาแล้วก็ส่งภาพพร้อมข้อมูลมาได้เลยนะครับ นะฮะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอขอบคุณ แอดมี่นะครับบ้านผือนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณ นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตาม นะฮะ บ้านผือทีวีนิวใน YouTube นะฮะแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายเพจ ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับผมเข้าไปติดตามชมได้นะครับ นะฮะ ก็เข้าไปติดตามชมได้นะครับผม ครับเรื่องราวของ คุณตาสวนอายุ 86 ปีที่ป่วยติดเตียงนะฮะนะเป็นโรคมะเร็ง นะ ติดเตียงมา แล้ว 3 ปี นะฮะ พร้อมคุณยายสวัสด นะครับอายุ 80 ปี เป็น ผู้เป็นกำลังใจหลักนะฮะป่วยมะเร็งลำไส้ มีลูกสาวก็เป็น จิตเวช1 คนโอ้นะครับผมก็ ยังไงแล้วขอให้หายเร็วๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวเป็นกำลังใจให้แล้วก็ แอดมี่บ้านผือก็ยื่นมือไปช่วยเหลือนะครับ ไปช่วยเหลือแล้วก็ร้านค้าร้านขายก็ไปช่วยเหมือนกันนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะ พอคร่าวๆนะครับผมก็ภาพก็จะหยิบยกมาภาพสำคัญสำคัญนะฮะ นะครับผมจะให้ ชาว อำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็จะแชร์ลงที่กลุ่มบ้านผือนะครับของ ผู้ดูแลก็ แอดมี่นะครับแอดมี่บ้านผือนั่นเองนะครับผมก็ติดตามได้นะครับผมนะฮะในช่องนี้แล้วก็ช่อง YouTube ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็ เพจ ก็บ้านผือทีวีนิวนะครับผมก็ติดตามข่าวสารข้อมูลนะครับผมนะฮะข้อความเร่งด่วนนะฮะก็ตามนี้เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ นะฮะ ก็ป่วยนะครับผมมีการป่วยเป็นมะเร็งนะครับติดเตียง แล้วก็ติดเตียงหนึ่ง นะฮะ จิตเวชหนึ่งครอบครัวนี้มีอยู่3คนนะครับมีอยู่3คน นะครับผม คุณตาสวน อายุ86ปีนะฮะป่วยติดเตียงมาแล้ว3ปี แล้วก็คุณยายสวัสดอายุ80ปี เป็นกำลังใจเป็นกำลัง หลักเลยนะครับผมเป็นกำลังหลักหรือเป็นกำลังใจนะครับผม แกก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ นะฮะ มีลูกสาว ที่เป็นจิตเวช1คน นะครับผม นะวิบากกรรมเนาะก็ แอดมิน เป็นสาย เป็นสะพานบุญนะฮะ นี่แอดมินนะครับผม แอดมี่บ้านผือนะสายบุญเดินสายช่วยเหลือนะครับ สายช่วยเหลือ คนที่ช่วยเหลือคนที่บริจาคนะครับผมนะฮะบริจาคให้แอดมินแอดมี่บ้านผือนี่ก็ มีปั๊มเชลบ้านผือนะปั๊มเชลบ้านผือก็แพมเพิร์ส3แพ็ค แล้วก็ คุณพี่อ้อมนะฮะทำงานที่ชลบุรีนู่นนะครับผมมีจิตใจศรัทธานะครับผมนม4แพ็คและไข่1แผง นะจากพี่อ้อมชลบุรีนะครับ ก็ส่งภาพมาแล้วก็วันนี้ไม่ได้โชว์ <laughs> นะครับผม นะฮะ แล้วก็เฮียเบนซ์คนเห็นการเกษตรนะ มะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ลัง นั่นเองนะครับแล้วก็ คุณวราลักษณ์ใจบุญนะฮะข้าวสาร4ถุง นี่ข้าวสาร4ถุงนะฮะก็ นี่ผู้บริจาค นะครับงานนี้นะครับผม ให้ คุณตาสวนคุณยายสวัสดนะพร้อมลูกสาวนะฮะ3คนครอบครัวนี้นะครับผม นะฮะ ภาพแรกนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับผม ก็ไม่ได้เบอร์อะไรนะครับก็เห็นตามสภาพนะครับผม ที่กลุ่มแอดมิน กลุ่มของ แอดมี่บ้านผือ นะสายบุญเดินสายช่วยเหลือผู้ ขาดแคลนเหนือผู้ป่วยติดเตียงนะฮะที่เป็นโรคมะเร็งนะครับผมเอากับคุณยายสวัสดก่อนนะครับผมเอาภาพขึ้นมาทีมงาน นี่ครับ คุณ ยายสวัสดนะครับผมเราก็จะเห็นนิดนึงนะครับอ้าวเห็นไปเลยนะครับผมนี่ก็คือเป็น โรคมะเร็งนะฮะ โรคมะเร็ง ลำไส้ นี่คือคุณยายสวัสดอายุ80ปี นะฮะ เป็นเสาหลักกำลังใจด้วยนะครับเป็นกำลังใจและเป็นเสาหลักและป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็คุณตา นี่ครับ คุณตานะ คุณตาสวนอายุ86ปีป่วยติดเตียงมานานกว่า3ปีนะครับผมน่าเห็นใจนะครับผมนำภาพมาเสนอเพื่อเผยแพร่ให้ ชาวอำเภอบ้านผือแล้วก็อำเภอใกล้เคียงทั่วประเทศได้ดูกันนะครับผมนะฮะ หรือว่าจะมาบริจาคหรือว่า มีจิตใจศรัทธานะครับจะบริจาคนะฮะมา แอดมี่บ้านผือสายบุญเดินสายช่วยเหลือผู้ขาดแคลนนะครับผมได้เลยนะครับติดต่อคุณ แอดมี่บ้านผือได้เลยนะครับ ครับผมก็การภาพที่3ขึ้นมานะครับผมนี่นะครับอันนี้แพมเพิร์ส นะครับผมแพมเพิร์สจากผู้บริจาคก็ปั๊มน้ำมันเชลนะครับปั๊มน้ำมันเชลบ้านผืออยู่หน้าธกสนะ ธกสนะครับผม ปั๊มน้ำ เฮียหมีนั่นเองนะครับเฮียหมีนะครับผม ปั๊มเชลบ้านผือของเราอยากจะเติมน้ำมันดีๆที่มีคุณภาพก็เติมที่ปั๊มน้ำมันเชลนะครับเฮียหมีนั่นเองอยู่ตรงข้ามธกสนั่นเองนะครับ นะครับ ไว้ใจได้นะครับผมน้ำมันดีมีคุณภาพนะครับ นะ ราคาประหยัดนะราคาเป็นกันเองเขาว่าอย่างนั้น นะฮะช่วงนี้น้ำมันลงใช่ไหมเฮียหมี เป็นเจ้าของกิจการปั๊มหลายๆกิจการนะครับผม หลักๆก็ปั๊มเชลบ้านผือนั่นเองนะครับ ส่วนมาม่า ก็ มาม่า4แพ็คมาม่า1ลังนี่ก็ของเฮียเบนซ์คนเห็นการเกษตร ก็อย่าลืมนะครับเกษตรกรได้อยากจะได้ปุ๋ยดีหรือว่าที่ เฮียเบนซ์คนเห็นการเกษตรนี้ครบวงจรเลยติดต่อเฮียเบนซ์ได้นะครับ นะฮะ3ก็ข้าวสารนี่ข้าวสารจากคุณวราลักษณ์ใจบุญนะครับผมนะข้าวสาร4ถุงนะฮะ นี่ข้าวสาร4ถุงแล้วก็พี่อ้อมจากชลบุรีก็ นม4แพ็คนะฮะและไข่1แผงนะพี่อ้อมชลบุรีนั่นเองนะครับผมที่สายใจบุญนะครับ นี่เรื่อยๆนี่ครับทีมงานก็ แอดมี่ บ้านผือก็ใส่เสื้อขาวนะครับ จับมือจับแพมเพิร์สอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็ดูกันนะครับผมสายบุญนะสายบุญ ขณะภาพนี้ก็กำลังลงจากรถนะฮะพลุงพลังนะถือมาม่าแพมเพิร์สโอ้โหนะครับผม แหม หญิงแกร่งแห่งบ้านผือนะครับนะหญิงแกร่งแห่งบ้านผือถ้าเกิดว่า ได้เป็นผู้นำแล้วก็อยาก ได้ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งก็อยากจะยกให้คุณแอดมี่บ้านผือนะครับผม นะฮะได้มาพัฒนา ชาวอำเภอบ้านผือนะฮะบ้านเราให้เจริญแม่ใจบุญจริงๆนะครับน่าชื่นชมน่ายกย่องเป็นหญิงแกร่งแห่ง อำเภอบ้านผือเลยนะครับผมนะฮะ ก็มีคนบริจาคมาเยอะเลยนะครับผมเพจ แอดมี่นะครับบ้านผือนั่นเองนะครับผม นะฮะแล้วมีอีกภาพหนึ่งนะครับผมนี่นะครับแอดมี่นะครับเสื้อสีขาวมา อยู่นะครับมาดู นะครับกูได้ความห่วงใยนะครับผมนะติดเตียงเลยนะครับดู เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ นี่ คงจะเป็นตาสวนนะครับ ตาสวนอายุ86ปีนะครับถัดไปก็เป็นยายสวัสดิ์ อายุ80ปี ตาสวนนี่ก็อายุ68ปีนะครับผมโม่ป่วยมา3ปีแล้วนะครับผมโอ้เป็นกำลังใจช่วยนะครับ นะฮะ โอ้ก็น่าเห็นอกเห็นใจนะครับผมแอดมี่ก็สายลุยนะครับสายบุญนะครับผมไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะฮะ คุณ แอดมี่ บ้านผือนะสายบุญ เดินนะครับผม ก็เห็นรายงานมาบอกว่าเพิ่งมาหยกๆนะครับผมมาจากบ้านโนนหวาย นะฮะโนนหวายตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะครับผมก็รีบเร่งมาเผยแพร่ออกอากาศนะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ใจบุญทั้งหลายได้เห็นภาพดังกล่าวที่ผม เอาหยิบยกมาให้ดูนะครับผมเป็นสะท้อน สังคม ให้เห็นว่า นะฮะครอบครัว นะครับเขาก็ไม่อยากเป็นหรอกครับผมโรคร้ายนะครับผมแต่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมนะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าท่านผู้ชมชมอยู่ก็อยากจะบริจาคนะครับผมก็ผ่าน แอดมี่บ้านผือก็แล้วกันนะครับผมนะจากเงินหรือว่ายังไงก็ ขึ้นอยู่กำลังศรัทธาของผู้บริจาคก็แล้วกันนะครับผมยกตัวอย่างเหมือน เฮียหมีนะครับผม ปั๊มเชลบ้านผือ ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อมจากชลบุรี นะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียเบนซ์คนเห็นการเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นคุณวราลักษ์ใจบุญนะครับผมยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับผมขออนุโมทนาทานทุกท่านนะครับผมนะ ที่มีส่วนร่วม ในการทำบุญในการบริจาคครั้งนี้นะครับนะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดนะครับผมกระติกน้ำร้อนนั่นเองนะฮะกระติกน้ำร้อนนะฮะ ก็น้ำร้อนที่เห็นเนี่ยผมไม่ได้เอาภาพมานะครับเก่ามากเลยนะครับผมนะครับใช้การคงไม่ได้แล้วนะครับอยากจะได้กระติกน้ำใหม่ แต่ ขนาดรายงานมายังไม่มีนะครับตอนนี้มีหรือยังก็ไม่รู้นะครับหรือว่าซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะถ้าซื้อไปแล้วก็ขอประทานอภัยนะครับผมถ้าเกิดยังไม่ซื้อก็อยากจะมาบริจาคอีกนะครับผมนะฮะ ก็ได้นะฮะ ผ่านแอดมี่บ้านผือนะฮะ ก็ติดติดขัดขัดกับแอดมี่นะครับผมไม่คุ้นนะฮะก็ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับผมยังไงก็ติดตามรายการ นะครับ เล่าข่าวนะครับผม รอบขอบรั้วเทศบาลบ้านผือ นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ยังไงติดตามด้วยนะครับผม นะครับ ติดตามด้วย ก็บอกกล่าวเล่าสิบกันนะครับผมสิ่งที่มีประโยชน์นะครับก็ทางรายการก็เผยแพร่ออกอากาศนะครับเห็นแล้วร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมอันนี้บอกกล่าวนะครับไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรนะครับถ้าเห็นแล้วถ้ามีความเมตตาสงสารอยากจะบริจาคที่ไหนเนาะก็ติดต่อเพจแอดมี่บ้านผือก็แล้วกันนะครับผมสายบุญเดินสายช่วยเหลือผู้ขาดแคลนนะครับผมไปหลายที่นะครับไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับผมนะครับ ก็บริจาคมาหลายปีแล้วนะครับผมนะฮะมาหลายปีแล้วนะครับผมก็ยังไงเป็นกำลังใจ ให้คุณแอดมี่บ้านผือด้วยนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ติดตามนะครับผมรายการของผมก็ ติดตามได้นะครับใน YouTube นะบ้านผือทีวีนิวแล้วก็ สวัสดเครือพิมายนะ Facebook แล้วก็ เพจ ก็บ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์บ้านผือนะครับนะเพจนะครับผมก็ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็เพิ่ง ทำรายการได้ 3-4 วันในรายการนี้นะครับผมส่วนจัดรายการนั้นก็โอ้จัดมา นานแล้วครับ รายการ เพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอเรดิโอฮะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า แล้วก็ 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาครับแต่วันนี้ไม่ได้จัดนะครับผมนะฮะ อันนี้ทดลองออกอากาศก่อน นะฮะช่วงต่อไปนี้จะต้องถ่ายทอดสดนะครับนะถ่ายทอดสดเลยนะครับผมก็อุปกรณ์ยังกำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับผม นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับผมนะฮะร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะฮะนี่ครับผมตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนะครับแอนห้องภาพ DJJA นะครับตามที่ เห็นป้ายสื่อโฆษณาอยู่ข้างบนนี้แหละครับผมนะฮะ นะคุณวราพรนะครับผมนะฮะอุปกรณ์ตัดเย็บนั่นเอง สนใจลงสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0612301227 นะฮะลูกค้าต่างจังหวัดก็แอดได้นะครับ ID Line เบอร์นี้นั่นเองนะครับ นะฮะ เวลาก็หมดเวลานะครับในช่วงนี้นะครับผมก็ติดตามในช่วงต่อไปนะครับถ้ามีข่าวดีๆนะครับสาระดีๆก็จะมานำเสนอนะฮะในรายการเล่าข่าวนะฮะรอบขอบรั้วเขตเทศบาลบ้านผือนั่นเองนะครับผมเป็นรายการใหม่ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ คุณสวัสดิ์เครือพิมายด้วยนะครับผู้ดำเนินรายการนะฮะข่าวท้องถิ่น บ้านผือทีวีนิวนั่นเองนะครับผม นะฮะเวลาก็หมดลงนะครับ ครับสวัสดีครับ